Amazing Tarot Amazing Tarot ว้าว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปฏิทินการยกย้ายดวงดาวแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ และเป็นที่ตื่นตาตื่นใจนะคะ หรือบางคนก็รู้สึกกังวลใจมาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาไขปริศนานี้ในเรื่องของการพยากรณ์เกี่ยวกับดาวเสาร์ย้ายราศีค่ะ ถือว่าเป็นวันสำคัญทางโหราศาสตร์นะคะ เนื่องจากดาวเสาร์เนี่ยเขาจะยกย้ายนะคะ ย้ายออกจากราศีกุมที่เขาอยู่ และเขาก็จะวิ่งไปบินไปเข้าสู่ราศีมีนนะคะ ในช่วงวันที่นะคะ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 ทีนี้ระยะเวลาที่ดาวเสาร์นะคะ จะสถิตอยู่ในราศีมีน จะยาวนานไปประมาณ 2 ปี 4 เดือนนะคะ หรือไปจนถึงเมษายน พุทธศักราช 2571 นะคะ เรียกง่ายๆว่า 2 ปีกว่ากันเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นผลกระทบตามความเชื่อทางโหราศาสตร์คือ เขาบอกว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความเหนื่อยยากนะคะ แล้วก็เป็นการสร้างเนื้อสร้างตัวการพลิกเรื่องราวของชีวิตครั้งใหญ่นะคะ ย่อมส่งผลกระทบต่อทั้ง 12 ลัคนาราศี ในตำรับตำราจะบอกเสมอว่าทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสาแน่นอนค่ะ พระเสาร์นี้ทางโหรถือเป็นหัวหน้าฝ่ายบาปพระเคราะห์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่จำเป็นจะต้องกังวลใจนะคะ เพราะคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงวงกว้างเท่านั้น และแต่ละดวงชะตาจะมีดาวดวงอื่นที่ประกบอยู่แล้ว ทุกคนจะมีแต่ความโชคดี มีเรื่องให้เราปรับเปลี่ยนชีวิต มีเรื่องให้ท้าทายชีวิต เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ ดาวพระเสาร์เนี่ยไม่ได้เพิ่งมายกย้าย ยกย้ายแล้วคุณก็เคยเจอมาแล้วค่ะ แล้วคุณก็ผ่านมาได้จนถึงทุกวันนี้ นั่นหมายถึงคุณเคยผ่านมาแล้ว แค่ทำทุกวันให้มีความสุขก็พอ เพราะฉะนั้นคำพยากรณ์จึงเป็นเพียงภาพรวมนะคะ และเราจะพยากรณ์กันแบบเหมือนเพื่อนคุยกัน จึงไม่ค่อยมีศัพท์อะไรมากมายนะคะ เป็นการสื่อสารแบบภาพรวมเท่านั้น ขอให้คุณสบายใจค่ะ กับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot จ้า มาค่ะ เรามาเริ่มกันที่ชาวลัคนาราศีมังกรกันเลยนะคะ สำหรับคนที่มีลัคนาอยู่ราศีมังกร หรือคนที่เกิดในช่วง 16 มกราไปจนถึง 12 กุมภาค่ะ เอาละทีนี้เรามาว่ากันสิว่าดาวเสาร์เนี่ยนะคะ จรแล้วเนี่ยส่งผลอะไรต่อลัคนาราศีมังกรที่คุณกำลังฟังคลิปนี้บอกได้เลยว่าเลิศค่ะสำหรับลัคนาราศีมังกรสำหรับดวงชะตานี้นะคะ ต้องยอมรับว่าดาวเสาร์เนี่ยนะคะ เป็นดาวประจำตัวของชาวราศีมังกรอยู่แล้ว ทีนี้พอหลังวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 เขาก็จะยกย้ายแล้วเขาก็จะเปลี่ยนของเขาไปนะตามเส้นทางของเขานะคะ ทีนี้ถามว่าจะส่งผลอะไรกับเรื่องของชาวลัคนาราศีมังกรก็คือภาพรวมคนรอบข้างสังคม connection นะคะสิ่งที่คุณกำลังจะได้เจอทั้งที่คุณเจออยู่ปัจจุบันและโอกาสใหม่ๆสังคมใหม่ๆมิตรภาพใหม่ๆคนแปลกหน้าใหม่ๆนั่นเองดังนั้นช่วงเวลาจากนี้ไปอะค่ะ2ปีกว่าๆเนี่ยคุณก็จะเต็มไปด้วยของการท้าทายการพบเจอและโอกาสที่มาจากคนรอบข้าง ทีนี้การปรับเปลี่ยนของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยไม่ได้แย่นะคะ ถือว่าส่งผลดีมากๆให้คุณน่ะยิ้มได้เลยนะกระโดดโลดเต้นได้เลยนะคะเพราะว่า ใครจะทุกข์ร้อนดาวเสาร์ไม่มีปัญหาสำหรับลัคนาราศีมังกรค่ะและดีสำหรับคุณด้วยซ้ำในเมื่อคุณได้เจอสังคมใหม่ๆเนาะคนรอบข้างใหม่ๆและการเดินทางมันก็จะเกิดขึ้นค่ะการเดินทางคือการนำพาจังหวะชีวิตที่ดีโอกาสใหม่ๆที่ดี และส่งผลให้คุณเป็นระยะเวลายาวนานค่ะ อยากจะประกาศก้องให้ชาวลัคนาราศีมังกรได้ทราบนะคะว่า สำหรับการยกย้ายของดาวเสาร์ครั้งนี้ คือเปรียบเสมือนการพ้นเคราะห์ของพวกคุณเลยแหละค่ะ เข้าสู่จุดที่เรียกว่า ฟ้าใหม่การเปิดฤกษ์เปิดชัยใหม่ของจริงเลย การบุกเบิกสังคมการเดินทางและก็การทำงานอย่างจริงจัง ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ความคึกคักที่กำลังจะเกิดขึ้นแยกออกเป็นดวงการงานการเงินนะคะความรักแล้วก็สิ่งที่เป็นภาพรวมจริงๆแล้วว่าดาวเสาร์ไม่ได้สะท้อนเรื่องของความรักมากนักนะคะให้กับชาวลัคนาราศีมังกรแต่ก็จะส่งผลให้คุณได้คนโสดก็ได้พบเจอแหละเดี๋ยวเรามาว่ากันแหมพูดแค่นี้ทำเป็นเปิดเสียงดังนะคะมา ในภาพรวมของดวงการงานนะคะต้องยอมรับว่าคุณจะมีความคิดสร้างสรรค์มีไอเดียบรรเจิดบางครั้งเนี่ยมันก็เกิดจากตัวของคุณเองที่ลุกขึ้นมาอยากทำอะไรใหม่ๆหรืออยากดัดแปลง หรืออยากจะทำอะไรที่มัน ตรงข้ามกับที่เราเคยกังวลหรือกลัวแล้วเราอยากทำคุณจะเหมือนริเริ่มทำขึ้นมาดังนั้นบางทีพลังงานของการงานใหม่ๆไอเดียใหม่ๆของคุณน่ะนะคะ ก็มาจากเรื่องราวของสังคมใหม่ๆด้วย connection ใหม่ๆและที่สำคัญของชาวลัคนาราศีมังกรคือผู้ใหญ่เริ่มหันมามองคุณมากขึ้น เริ่มมอบหมายโปรเจกต์นะคะรวมถึงงานสำคัญสำคัญให้กับคุณบางคนโชคดีมากๆนะคะเหมือนพ้นเคราะห์จริงๆ เขาก็จะจับคุณโยกย้ายนะคะ ให้ไปสู่ในจุดที่ดีกว่าเดิมเห็นไหมคะเมื่อคุณโยกย้ายเมื่อคุณเปลี่ยนงานจะด้วยการเปลี่ยนงานของดวงชะตาของคุณเองก็ตามหรือการเปลี่ยนงานเพราะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้คำแนะนำก็ตามหรือนำพาหรือผลักดันคุณไปหรือคุณเจอสังคมใหม่ๆทุกการปรับชีวิต จะหมายถึงการที่คุณจะต้องเรียนรู้อะไรเริ่มต้นใหม่เมื่อคุณเรียนรู้นั่นหมายถึงมันต้องมีความยากมันต้องมีความง่ายและก็ต้องมีความสุขและก็ต้องมีอุปสรรคแต่ปลายทางของชาวลัคนาราศีมังกรพ้นเคราะห์อย่างแท้จริงคือปลายทางมีเกณฑ์สมหวังแล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะ ทีนี้ถ้าเรามาโฟกัสสำหรับดวงคนที่อยู่ดีๆโอ๊ยฉันมังกรนะแล้วฉันตกงาน คำว่าตกงานของคุณคุณก็มีเกณฑ์ได้งานแต่คุณนอนรอไม่ได้ คุณต้องเดินเข้าหา connection คุณอาจจะเจอคนนี้แล้วคนนี้พาคุณไปคุยกับคนนู้น คุณอาจจะไปสังสรรค์กับเพื่อนเก่าเพื่อนเก่าอ้าวเหรอตกงานเหรอมีงานให้ เขาเรียกว่าการเจรจา คุณจะประสบความสำเร็จหรือคุณจะทำให้คนรักคนเมตตาอยู่ที่การเจรจาของชาวลัคนามังกรด้วย นั่นหมายถึงไม่ว่าคุณจะเจออะไรรอบตัวใหม่ๆก็ตาม การเจรจาปากเป็นเอก ปากพูดดีเป็นสีแก่ตัวเองทั้งสีเลยทั้งสีนะสีทนได้เลยดังนั้นคุณจำเป็นที่จะต้องใช้การเจรจาอย่างเหมาะสมด้วยนะคะ ถ้าถามว่าดวงการงานจะเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยแหละเพราะมันเกิดการปรับเปลี่ยนชีวิตแต่สิ่งที่คุณจะได้คือการพิสูจน์ตัวตนของคุณการได้แสดงฝีมือการได้ก้ามขีดความ เขาเรียกว่าขีดความเป็นตัวของตัวเองอะแล้วคุณจะรู้ว่าจริงๆแล้วอะคุณอะโคตรมีพลังคุณทำตรงนี้ได้คุณจะเหมือนแหกความกลัวออกมาจนกลายมาเจอกับเฮ้ยกลัวอะไรวะคุณจะพบเจอความสำเร็จที่ดีค่ะนั่นหมายถึงดาวเสาร์ให้คุณให้การปรับเปลี่ยนให้ชีวิตเริ่มต้นในสิ่งที่ดีนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆหรือได้ลงทุนทำอะไรใหม่ๆในช่วง2ปีกว่านี้ และสิ่งที่คุณรอคอยมานานหรืออยากทำมานานนะคะหรือคุณเคยลงทุนอะไรไปมันจะเริ่มเห็นผลที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น ทีนี้พอคุณได้พบเจอสังคมใหม่ๆบางคนก็อาจจะไปเรียนต่อในต่างประเทศแล้วก็อาจจะทำงานในต่างแดนบางคนอาจจะมีลู่ทางไปทำงานในต่างจังหวัดหรือต่างประเทศบางคนเลือกที่จะออกจากตรงนี้เพื่อไปทำธุรกิจส่วนตัว บางคนเลือกที่จะย้ายงานตามเจ้านายเก่าคือมันจะมีดวงปรับเปลี่ยนแต่เปลี่ยนไปในทิศทางที่เราสบายใจกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆค่ะ ทีนี้ทุกเส้นทางคุณน่ะมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบตรงที่ว่า สังคมกับการเจรจาเป็นสิ่งที่สัมพันธ์กัน ซึ่งดาวเสาร์จะต้องให้การเจรจากับคุณด้วย แต่คุณจะเป็นคนที่เหมือนวาง ถ้าคุณวางแผนชีวิตดีๆ จัดตารางเวลาชีวิตดีๆนะ คุณจะทำอะไรได้มากมายขึ้นในช่วง2ปีกว่านี้ แต่ถ้าคุณขี้หงุดหงิด เห็นไหม มันยังมีอุปสรรค ถ้าคุณขี้หงุดหงิด ทำอะไรหน่อยก็ไม่ได้หงุดหงิด คุณก็จะทำให้สังคมรอบข้างละอาคุณได้เหมือนกัน ดังนั้นอะไรที่เป็นโอกาสใหม่ๆ รับ กลั่นกรอง เลือก ตกลงหรือปฏิเสธ อย่างละมุนละม่อม จะส่งผลดีมากๆ ให้คุณโฟกัสที่ชีวิตที่จะกำลังจะเปลี่ยนไปนะคะ ในการที่คุณจะได้พบ connection ใหม่ๆ การได้พบปะเพื่อนฝูงทั้งใหม่และเก่าและคนหน้าใหม่นะคะ การได้เจรจาธุรกิจที่มีความชัดเจนเป็นตัวตนของคุณมากขึ้น การก้าวข้ามสู่ตำแหน่ง หรือทำในตำแหน่งที่แตกต่างไปจากเดิม บางคนจบมาอาจจะทำตำแหน่งที่แตกต่างจากที่คุณเรียนจบมาก็ได้ แม้ว่าช่วงเวลานี้มันอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเป็นโอกาสที่ดีเข้ามา ดีมากดีน้อย แต่การขยับขยายดวงชะตาด้านการงานถือว่าดี การเดินทางไกล การไปต่างประเทศจะปรากฏขึ้นในช่วง 2 ปีนี้ 2 ปีกว่าๆนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะลุยไปได้เลยนะ ทีนี้เรามาโฟกัสที่ภาพรวมนะคะ ในด้านของการเงิน ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะ ที่ ในการหาเงินนะคะ ในการสร้างรายได้เสริม หรือการลงทุนอะไรใหม่ๆ แต่คุณต้องรอบคอบนะ เพราะแต่ละคนยังมีดาวดวงอื่นประกบ และคุณจะต้องรอบคอบว่าไม่ใช่ดีๆไปหมดแล้วคุณลงทุนจนถังแตกไม่ได้นะ คุณจะต้องเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเอง เหมาะสม บางทีมันอาจจะไม่ได้ดีที่สุด แต่มันเหมาะสมกับบัดเจ็ตหรือเงินของคุณในเวลานี้และเวลาของคุณในเวลานี้นะคะ ทีนี้พอหลังจากที่ผ่านช่วง เขาเรียกว่าจากผ่านอะไรที่มันวุ่นวายนะ ปีที่แล้วมันวุ่นวายเนี่ย ทีนี้คุณจะเริ่มมีความมั่งคั่งและตั้งตัวได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็ถือว่าดีอะในภาพรวมช่วงเวลานี้นะคะ ทีนี้ดาวเสาร์เนี่ยเขาเข้ามารอบนี้เขาก็จะคัดกรองนะคะ บางคนก็อาจจะได้เพื่อนใหม่ที่ดี ได้กัลยาณมิตรที่ดี ได้โอกาสที่ดี และดาวเสาร์ก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมังกรได้ตัดบางสิ่งบางอย่างออกจากชีวิต ได้ตัดเพื่อนที่เรามองว่าเป็นมิตรภาพจอมปลอม เขาเรียกว่าถึงเวลาพ้นน่ะ พ้นจากเพื่อนจอมปลอม ไม่ต้องกังวลนะคะ การที่ใครไม่คุยกับคุณหรือคุณไม่คุยกับใคร มันก็ถือเป็นช่วงเวลาที่คนได้ปลดพันธนาการจากสิ่งที่เรียกว่าเพื่อนกิน เพื่อนชวนแดก เพื่อนไม่ได้ช่วยเหลือกันเลย อะไรแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะว่าทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้น และก็มันจะค่อยเป็นค่อยไปไม่สามารถพลิกฝ่ามือและก้าวกระโดดได้นะคะ ทีนี้ในด้านของการเงินนะคะมันมีทั้งข้อดีแล้วก็มีทั้งข้อเสียแตกต่างกันออกไปเพราะว่าเมื่อมีโอกาสใหม่ๆการลงทุนก็จะปรากฏขึ้นการเปลี่ยนงานเพื่อไปเจอในสิ่งที่มันมีความแตกต่างกันของแต่ละบุคคลเช่นบางคนย้ายงานได้เงินน้อยลงแต่ใกล้บ้านบางคนเลือกที่จะทิ้งเงินหลายแสนเพื่อไปสอบงานข้าราชการคือมันจะมีจุดเปลี่ยนที่เขาเรียกว่าตามฝันของคุณแหละแล้วมันก็บรรลุไปในสิ่งที่ดีนะคะในด้านของการเงินคุณจะเห็นโอกาสในการทำเงินนะคะหรือคุณอาจจะมีเรื่องของโชคลาภเกิดขึ้นนะคะในช่วง2ปีกว่าๆนี้มันดีนะคำว่าโชคลาภเนี่ยคุณอาจจะโชคลาภด้านข่าวดีด้านการงานก็ได้เพราะมันส่งผลเยอะในด้านการงานกับโอกาสใหม่ๆนะคะหรือว่าการเดินทางไกลนะคะแล้วก็ข่าวดีในเรื่องของอาจจะมีโชคฟุกๆตามฐานดวงของแต่ละคนปรากฏขึ้นนะคะฟุกแบบโชคลาภ หรือโชคข่าวงานโชคข่าวเงินลอยมาจากลอตเตอรี่ก็ถือว่ามันก็แล้วแต่บุญด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นผลดีมากๆเลย อย่างไรก็ตามในช่วงนี้นะคะไม่ว่าคุณจะเจอใครใครแนะนำอะไรการเงินคุณจะต้องรอบคอบในการตัดสินใจ ต้องฟังอย่างละเอียดนะคะและต้องระมัดระวังเรื่องของเอกสาร อะไรก็ตามที่มันจะต้องผูกมัดคุณไป ยาวๆคุณจะต้องระมัดระวังอย่าประมาทนะคะแม้ว่าจังหวะชีวิตมันจะดีแต่เราก็ไม่ประมาทกับการจรดปากกาเซ็นสัญญาอะไรก็ตามนะคะ และช่วงจากนี้เป็นต้นไปคุณจะเริ่มเดินทางบ่อยการเงินของคุณมักจะถูกใช้ไปกับสิ่งเหล่านี้ด้วยนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนก็คือการเงินของคุณบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้ซื้อรถใหม่นะคะ มันจะไม่เด่นเรื่องของการซื้อบ้านแบบเป็นหลักแหล่งซื้อคอนโดแบบเป็นหลักแหล่งเนาะเพราะดวงคุณมันโยกย้ายคุณอาจจะโยกย้ายซื้อปล่อยเช่าอย่างเงี้ยมันจะเด่นมากกว่านะคะ และในเรื่องราวของ สุขภาพคุณอาจจะมีเกณฑ์เสียเงินนะคะเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของตัวของคุณเองอันนี้ต้องระมัดระวังทีนี้พอเรามาดูในด้านของความรักของชาวลัคนาราศีมังกรดาวเสาร์ล่ะจะส่งผลยังไงเขาเรียกว่าส่งผลให้คุณมีความรู้สึกมีคนเข้ามา ในโชคชะตาด้านความรัก แน่นอนล่ะค่ะคนโสดก็จะมีเข้ามา แต่คุณจะต้องระมัดระวังบอกแล้วว่าเขาไม่ได้สนับสนุนความรักมากนักเพราะคุณจะเจอความรักที่ไม่เคยเจอมาก่อนแตกต่างมันออกไปบางคนไม่คาดคิดว่าจะเจอความรักออนไลน์ก็จะเจอคนเข้ามาจีบทางออนไลน์บางคนรู้สึกว่าฉันไม่อยากมีคนรักในที่ทำงานแค่โอ๊ยไม่รู้ไม่อยากมีไม่อยากมีสุดท้ายคุณจะได้เกลียดตัวกินไข่อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ความรักอาจจะไม่เด่นแต่อาจจะมีการเข้ามาให้เราได้เรียนรู้ ในความสัมพันธ์ใหม่ๆเกิดขึ้นกับคนโสดนะคะส่วนในเรื่องราวของความรักที่แท้จริงก็ต้องพิสูจน์กันน่ะเป็นปีๆเพราะฉะนั้นค่อยๆดูค่อยๆดูใจนะคะค่อยๆสร้างครอบครัวการเดินทางการโยกย้ายที่อยู่ก็อาจจะนำพาให้คุณพบเจอความรักนะคะช่วงนี้นะคะความรักเนี่ยคุณจะต้องดูแลกันและกันให้มากๆยิ่งถ้าคุณมีครอบครัวแล้วคุณต้องแยกกันออกไปด้วยเรื่องงานก็ตามภาระหน้าที่ก็ตามครอบครัวทางนึงคุณไปอยู่ทางนึงคุณจะต้อง ดูแลเรื่องของเวลาที่ให้กันความสัมพันธ์ที่ให้กันมันมีโอกาสที่จะหึงหวงกันได้ค่ะ แล้วก็จะส่งผลให้คุณมีปากเสียงกับคู่ครองของคุณได้เหมือนกันนะคะอย่าลืมว่าในช่วงของดาวเสาร์ยกย้ายเนี่ยนะคะมันก็จะเข้าสู่เกณฑ์ที่เข้าสู่การปรับตัวนะคะคือชาวมังกรเนี่ยชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยมั่นคงในความรักอยู่แล้วแหละเป็นคนรักใครรักจริงนะมังกรธาตุดินด้วยแต่ในช่วงที่จังหวะของดาวเสาร์เปลี่ยนเรือนเข้าสู่ภพสหัชชะสหัชชะคือการสังคมและการสื่อสารนะคะนั่นหมายถึงคืองานมันเด่นอย่างอื่นรอบตัวเด่นเพื่อนดึงเวลาไปก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ในด้านของความรักกับคู่ครองอ่ะ มันตึงได้หรือมีเวลาให้กันน้อยได้หรือการสื่อสารที่คุยกันด้วยอารมณ์และความรู้สึกที่บางทีไม่ปกติมันยุ่งๆอะค่ะก็จะส่งผลให้คุณกับคู่ครองงอนกันได้อันนี้ก็ต้องระวังจ้า อย่างที่เน้นย้ำนะคะ ถือว่าเป็นการพ้นเคราะห์ของชาวลัคนาราศีมังกรในแง่มุมของดาวเสาร์เพียงดาวดวงเดียวนะที่กำลังสื่อสารกันอยู่นะคะก็ถือว่าดีค่ะก็คว้าชัยมาให้ได้อยากทำอะไรตั้งใจอะไรนักพยากรณ์วาสนาเป็นกำลังใจให้ค่ะแล้วอย่าไปหดหู่นะคะเพราะว่าคุณพ้น คุณไม่ต้องหดหู่เลยสิ่งเดียวที่เตือนนะคือเรื่องของคำพูดนะคะแล้วก็การสื่อสารระหว่างบุคคลใกล้ชิดสังคมใหม่ๆนะคะบางที ความยุ่งของเราความการสื่อสารของเราที่เราเข้าใจแล้วเราพูดอะแต่เขาไม่เข้าใจคือคุณเข้าใจของคุณแต่คุณสื่อสารไม่ถูกต้องก็นำพาให้เกิดความหงุดหงิดนะ เพราะนี้ก็ต้องระมัดระวัง คำพูดไม่ต้องพูดเร็วมากนะคะเอาเป็นว่าสื่อสารอย่างดีๆสื่อสารแบบครบเหตุและผลกระทบอย่างเงี้ยค่ะก็จะนำพาให้คุณได้ เขาเรียกว่าได้โอกาสดีๆจากการสื่อสารของคุณด้วยนะคะนี่คือภาพรวมนะคะแต่ถ้าถามว่าจะต้องทำบุญหนุนดวงไหมคิดว่าจังหวะนี้ในเมื่อเราเปิดประตูรับการพ้นเคราะห์นะคะเราเปิดประตูคว้าชัยในเรื่องของการเปิดฟ้าหลังฝนชีวิตใหม่เนี่ยแนะนำถ้าคุณมีโอกาสอยากให้คุณไปทำบุญกับพระประจำวันเกิดนะคะคุณเกิดวันอะไรคุณไปทำบุญกับพระประจำวันเกิดหรือทำบุญกับวัดประจำตำบลของคุณประจำจังหวัดของคุณที่มีอายุเก่าแก่ลองทำดูค่ะหรือศาลหลักเมืองในต่างจังหวัดที่เขามีศาลหลักเมืองนะคะ ให้คุณทำได้เลยจะเป็นสิริมงคลเหมือนคุณได้เปิดฤกษ์เปิดชัยเหมือนปีใหม่ของคุณเลยค่ะจากนี้ไปก็จะมีแต่เรื่องราวดีๆค่ะนี่คือภาพรวมนะคะของชาวลัคนาราศีมังกรในแง่มุมของดาวเสาร์ที่ยกย้ายครั้งใหญ่ในรอบ2ปีกว่านี้นะคะดีเฮงปังเลิศกับการเริ่มต้นค่ะเป็นกำลังใจให้กับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ฝากกดติดตามช่องนักพยากรณ์วาสนาเอาไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมีเรื่องราวการยกย้ายปฏิทินยกย้ายนะคะให้คุณได้ฟังแล้วก็เบิกบานใจรวมถึงตั้งรับตั้งระวังเอาไว้ด้วยนะคะหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องมีการสอนไพ่ยิปซีนะคะข่าวสารในเรื่องของ ต่างประเทศว่าเขามีการดูดวงด้วยศาสตร์อะไรกันบ้างเราก็จะรวบรวมข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังในช่องสมาชิกค่ะวันนี้ลาไปก่อนฝากแชร์คลิปเป็นพลังงานค่าครูหรือแชร์คลิป เพื่อเป็นการเอ็นดูนักพยากรณ์กดปุ่มขอบคุณได้นะคะเป็นการสนับสนุนค่าน้ำค่ากาแฟที่ทาง YouTube จัดทำขึ้นค่ะวันนี้ลาไปก่อนมีความสุขทั่วหน้านะคะชาวลัคนาราศีมังกรแฮปปี้ยาวๆไปค่ะ